ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาแจกตัวรัน F7.2 นะครับผมลื่นๆเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาสอนทำ auto run script ก็ใครที่สนใจตัวรันนี้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปดูกัน อย่างแรกคนดูต้องมี RS File Explorer กดเข้าไป กดไปที่ที่เก็บข้อมูลภายใน แล้วก็กดไปที่ Android Data และหาไฟล์ Roblox กดที่ Roblox แล้วกดที่ไฟล์ Fluxus Auto Exec กดเข้าไปแล้วก็กดที่จุด3จุด กดที่บวกใหม่ กดที่ไฟล์ แล้วก็เขียนตามผมเลยครับ จุด txt กดเข้าไป กดแก้ไขบันทึก กดไปที่จุด3จุด แล้วก็กดที่แก้ไข วางสคริปต์ที่เราต้องการให้มันรัน auto เลย โดยไม่ต้องหาคีย์ กดบันทึก กดใช่ แล้วไปดูผลลัพธ์ในเกมเลยครับ โอเคครับก็รันแบบไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับผม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาตัวก่อนนะครับ ไปก่อนแล้วครับ